วันนี้สันติภาพฟาร์มนะครับกำลังจะ มาทำการ ฉีดวัคซีน
อ๋อ
ลัมปีสกินนะครับ ก็
ไม่เอา
ปีหนึ่งจะทำสามครั้งนะครับที่นี่
นี่แหละมันได้รถ
เราจะฉีด ลูกวัวตั้งแต่
มาทำไมฮะ
แรกคลอดนะครับ ไปเลยนะครับ คือเกิดได้สามวันหลังจากกินนมเหลืองแล้วก็จะฉีดเลยนะครับ ตัวละสองซีซีขวดนี้ นี่ครับ ยี่สิบห้าตัวนะครับ ห้าสิบ ซีซีก็สองซีซีต่อตัวก็ได้ยี่สิบห้าตัวนะครับ มาดูนะครับ นี่แค่ในกระติกน้ำแข็งอ่ะ เกิดได้ไม่กี่วันนะครับ ปึ๊บนี่ใต้ผิวหนังนะครับจื๊บเลยเสร็จแล้วนะครับ อืมต่อไปเดี๋ยวเราก็ฉีดแม่มัน อ้าวปล่อยปล่อยเลยเกาะเดี๋ยวเอาเชือกนี้ไปเกาะแม่มัน อันนี้ก็ต้องอยู่ใน ใน น้ำเย็นนะครับ ในน้ำแข็ง ก็อุณหภูมิก็สองซีซีนะครับ นี่ครับสองซีซีตัวเล็กตัวใหญ่ ฉีดเท่ากันนะครับสองซีซี ก็ทีนี้สี่เดือนครั้งหรือว่าปีละสามครั้งนะครับ วัคซีน ลัมปีสกินนะครับ นี่ครับดึงดึงหนัง ปึ๊บนี่ครับ เสร็จแล้ว ก่อนที่เราจะทำวัคซีนนะเพราะว่าวัคซีนจะ ใช้ระยะเวลาไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ ก็เราจะต้อง มัดวัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
แต่บัวลำบัว
ลุกมา แม่วัวหรือว่าวัวรุ่นวัวสาวเตรียมให้พร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะฉีดเพื่อความรวดเร็วนะครับ แม่ท้องนะครับ ก็จะมีท้องตั้งแต่ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนหรือเพิ่งผสมนะครับ เราก็ฉีด ตัวละสองซีซีนะครับ ได้ แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เดี๋ยว ค่อยๆปักเข็มลงใต้ผิวหนังนะครับ อืมแล้วก็ฉีดเสร็จแล้ว เรียบร้อย แล้วก็เนี่ย พอเข็มนะครับ เราก็ทิ้งเลย หนึ่งอันต่อหนึ่งตัวนะครับ เราก็จะใช้เข็มตัวใหม่ นี่ครับ เตรียมไว้เลยนะครับ อันนี้เป็นพวกแม่ท้องนะครับ เราผูก ทำไมถึงได้ทำบ่อยนะครับ เพราะว่าลูกวัวที่เกิดใหม่ก็จะมีเกิดทุกเดือนนะครับ เมื่อเราทำวัคซีน ลูกวัวที่เกิดใหม่แล้วสองสามตัวมันก็จะเหลือวัคซีนแล้วก็เอามาบูต ตัวเก่าเลยนะครับ วัคซีนจะได้ไม่ต้องทิ้งพี่ศักดิ์จับนี้ได้ อืม แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว อ่า มือไม่ได้เอาไฟฉายมา เสร็จแล้วร้อยแป๊บเดียวครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่มีไม่ไม่มันจะนี่ลงปาก
อันนี้เป็นกลุ่มแม่ท้องนะครับ ก็มีตั้งแต่ท้องสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนะครับ ก็ฉีดและไม่เป็นอันตรายอะไรนะครับ แต่หลักๆเราจะฉีดลูกวัวที่เกิดใหม่นะครับ แต่ว่าพอดีวัคซีน ก็มันเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวหนูเดี๋ยวอ่ะสักสักดึงไป เออเดี๋ยวแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว เดี๋ยว อันนี้หนังหนาเดี๋ยวโอเคพี่แป๊บได้ยัง เสร็จแล้ว เอามาดูครับนี่ก็ทั้งหมดนี้เลยนะครับอันนี้ฉีดให้ดูคร่าวๆนะครับนี่ อย่างตัวนี้ก็ได้สองอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวก็ฉีดฉีดให้ดูอีกตัวหนึ่ง สองอาทิตย์ โอเคนี่สองอาทิตย์แล้วครับ เข็มเราก็เปลี่ยนทุกครั้งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวก่อนปล่อยทุ่งนะครับ ก่อนปล่อยทุ่ง เสร็จแล้วอืมเรียบร้อยนะครับ ก็จะฉีดไปโอเควันนี้เราสันติภาพฟาร์มนะครับก็ ให้ ความรู้ไม่มากไม่น้อยนะครับก็สำหรับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ในการที่เราทำวัคซีน ลัมปีสกินนะครับด้วยตัวเองก็บางคนอาจจะปีละครั้ง หรือสองปี หรือปีละสองครั้งแต่ที่นี่จะ ทำ ปีละสามครั้งนะครับ